สิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณคืออะไร และคุณเคยจินตนาการหรือเปล่าว่าถ้าสักวันหนึ่งมันขาดหายไปจะเป็นยังไง บางคนชอบเล่นฟุตบอล แต่ถ้าวันหนึ่งขาขาดไปไม่สามารถใช้งานได้จะเป็นยังไง หรือถ้าคุณเป็นนักดนตรีแล้ว อยู่ๆวันหนึ่งมือของคุณไม่มีล่ะ คุณจะใช้โซโล่กีตาร์ได้ยังไง แต่ตรงนี้อาจไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะถ้าใครเคยชมคลิปในโลกออนไลน์ อาจจะผ่านตากันมาบ้างว่าคนเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ใช้มือ แต่ใช้ปากหรือเท้าเล่นแทนก็มี แต่ถ้าคุณเป็นนักดนตรีล่ะ เป็นนักดนตรีที่ไม่ได้ยินเสียงจะเป็นยังไง เรื่องทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่อง The Sound of Metal เรื่องราวของรูเบน มือกลองสุดพังและลูที่ควบตำแหน่ง2ตำแหน่งในวงนี้ทั้งนักร้องนำและคนรักของรูเบน ทั้งสองคนใช้ชีวิตดังชาวยิปซีที่เดินทางเล่นดนตรีเร่ร่อนไปทั่วประเทศ โดยการขับรถบ้านตะเวนไปทั่ว ชีวิตดังร็อกสตาร์ของทั้งคู่เหมือนจะไปได้สวย แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น รูเบนเริ่มมีความรู้สึกว่าตัวเองมีอาการผิดปกติทางการได้ยิน เขาได้ยินเสียงต่างๆไม่ชัดเจน และได้ยินเบาลงเบาลงทุกวัน ด้วยความกังวล เขาจึงไปปรึกษาแพทย์ และได้รับการวินิจฉัยว่าตัวเขาในตอนนี้มีความสามารถในการได้ยินเพียงแค่ 20% ของคนปกติเท่านั้น และมีโอกาสสูงมากที่จะกลายเป็น 0% แพทย์แนะนำให้เขาทำการผ่าตัดติดประสาทหูเทียมเพื่อช่วยในการฟัง แต่ติดตรงที่เงื่อนไขค่าใช้จ่ายมหาศาลที่ใช้ในการผ่าตัดมากถึง 4-8 หมื่นดอลลาร์ และแพทย์ได้แนะนำให้เขาหยุดกิจกรรมที่ต้องอยู่กับเสียงดังๆเป็นเวลานานอีกด้วย แน่นอนว่ารูเบนในเวลานี้ไม่สามารถทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ระหว่างที่เขาทำการแสดง เขาลุกขึ้นจากกลองชุดและเลิกแสดงกลางคันทำให้ลูสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เมื่อรูเบนเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลูฟัง ลูก็แนะนำให้รูเบนเลิกเล่นดนตรีเพื่อรักษาการได้ยินให้คงอยู่ต่อไปให้นานที่สุด แต่เรื่องนักดนตรีและจิตวิญญาณของรูเบนไม่สามารถทำใจยอมรับได้ ลูได้โทรปรึกษากับเพื่อน และได้ทราบว่ามีสถานที่แห่งหนึ่งที่จะคอยบำบัดและช่วยเหลือผู้มีความพิการทางการได้ยิน เป็นชุมชนของคนหูหนวกแห่งหนึ่งในแถบชานเมือง รูเบนและลูจึงลองเดินทางไปที่นั่น และเขาก็ได้พบกับโจผู้ดูแลสถานบำบัดแห่งนี้ โจเองก็เป็นผู้พิการทางการได้ยินเช่นกัน และเขาก็มีความสามารถในการอ่านปากของผู้พูดทำให้เขาสามารถเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นพูดได้โดยไม่ต้องใช้ภาษามือในการสื่อสาร โจได้ทำการสัมภาษณ์และถามประวัติของรูเบน และแนะนำให้เขาอยู่ที่นี่เพื่อฝึกภาษามือ แต่ด้วยเงื่อนไขต่างๆ มากมายที่จะทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่ต้องตัดขาดจากโลกภายนอก เช่นการห้ามใช้มือถือทำให้รูเบนไม่สามารถยอมรับเงื่อนไขต่างๆ ในการเข้าพักได้ เพราะสิ่งที่เขาต้องการที่สุดในเวลานี้คือการหาเงินมาทำการผ่าตัดมากกว่าจะยอมรับความเป็นจริง และใช้ชีวิตแบบคนหูหนวก เช้าวันต่อมารูเบนอาละวาดเพราะรับไม่ได้ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง การจะทำให้เป้าหมายต่างๆสำเร็จไม่สามารถทำได้ในช่วงเวลาเพียงข้ามคืน ไม่มีทางเลยที่เขาจะหาเงินมารักษาตัวได้ในเวลานี้ทำให้ลูตัดสินใจที่จะกลับบ้าน เพื่อไปอาศัยอยู่กับครอบครัว เพื่อให้รูเบนได้ไปใช้ชีวิตในชุมชนของคนหูหนวกของโจ โดยก่อนจะจากลากันลูได้ขอร้องให้รูเบนมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อทำเป้าหมายให้สำเร็จ แล้วทั้งสองคนก็จากกันไปและเฝ้าคอยว่าวันหนึ่งจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง รูเบนตกลงยอมรับเงื่อนไขทั้งหมดและเข้ามาใช้ชีวิตในชุมชนคนหูหนวกที่นี่มีคนอาศัยอยู่มากมายหลายสิบชีวิตทุกคนสื่อสารกันด้วยภาษามือซึ่งรูเบนเองไม่สามารถที่จะเข้าใจภาษามือได้ในตอนนี้โจได้บอกว่าทุกคนที่อาศัยอยู่ที่นี่จะต้องมีหน้าที่เป็นของตัวเองบางคนอาจได้รับหน้าที่ทำอาหารบางคนอาจจะได้รับหน้าที่ซักเสื้อผ้าบางคนก็เป็นช่างซ่อมส่วนหน้าที่ของรูเบนในตอนนี้ที่โจกำหนดให้ก็คือการที่รูเบนจะต้องเรียนภาษามือให้ได้โดยเร็วที่สุดหลังจากนั้นโจก็ได้พารูเบนไปเยี่ยมชมโรงเรียนสอนเด็กหูหนวกและพาเขาไปเรียนภาษามือซึ่งดูเหมือนการเรียนภาษามือจะเป็นสิ่งที่รูเบนไม่ปลื้มเอาเสียเลยในตอนนี้เช้าวันต่อมาระหว่างที่รูเบนกำลังซ่อมหลังคาและโจผ่านมาพบเห็นเข้าพอดีโจจึงเรียกรูเบนไปบอกว่านี่ไม่ใช่หน้าที่ที่เขาต้องทำหน้าที่ของรูเบนคือการเรียนภาษามือให้ได้ซะก่อนแต่ถ้าหากมีเวลาว่างก็ช่วยขอให้เอาเวลานั้นไปจดบันทึกสิ่งต่างๆแทนโดยให้ใช้การเขียนอย่างเดียวเท่านั้นห้ามวาดรูปรูเบนรู้สึกว่านี่มันช่างงี่เง่าเส้นดีที่เขาจะต้องมาเสียเวลาไปกับการเขียนและจดบันทึกสิ่งต่างๆในระหว่างที่รูเบนกำลังเซ็งสุดขีดกับการใช้ชีวิตแบบนี้เขาก็ออกมานั่งพักที่สนามเด็กเล่นซึ่งที่นั่นเขาได้เจอกับนักเรียนคนหนึ่งรูเบนไม่สามารถสื่อสารภาษากับเขาได้เพราะว่าเขาไม่มี skill ภาษามือในตอนนี้แต่สิ่งที่เขามีคือ skill การเล่นดนตรีการเคาะจังหวะของรูเบนโดยใช้อุปกรณ์ในสนามเด็กเล่นเป็นเครื่องดนตรีทำให้เขาเข้าถึงหัวใจของเด็กคนนั้นได้เมื่อเวลาผ่านไปรูเบนก็เริ่มปรับตัวได้เขามีเพื่อนมากมายทั้งเด็กและผู้ใหญ่อีกทั้งยังสามารถใช้ภาษามือได้อย่างคล่องแคล่วและยังทำหน้าที่จดบันทึกและเขียนเรื่องราวต่างๆตามคำสั่งของโจได้เป็นอย่างดีรูเบนกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ทั้งในที่พักและที่โรงเรียนโดยที่เขาทำหน้าที่เป็นครูสอนดนตรีสอนนักเรียนตีกลองในชั้นเรียนด้วยจนถึงวันหนึ่งเมื่อโจได้เข้ามาพูดคุยกับรูเบนและได้แนะนำว่าเขาควรจะคิดถึงอนาคตข้างหน้าต่อไปได้แล้วก็ทำให้รูเบนนึกถึงเป้าหมายที่เขาได้ให้สัญญาไว้กับลูขึ้นมาได้รูเบนจึงตัดสินใจที่จะขายอุปกรณ์ดนตรีเครื่องเสียงรวมไปถึงรถบ้านโดยเขาทำสัญญาไว้ว่าเขาสามารถซื้อรถบ้านกลับมาได้ในราคาที่มากกว่าราคาที่ขายไป 10% จากนั้นเขาจึงเขียนโน้ตสั้นๆทิ้งเอาไว้ให้กับโจว่าเขาจะออกไปทำธุระและจะกลับมาอย่างแน่นอนรูเบนนำเงินที่ได้ทั้งหมดไปใช้ในการผ่าตัดเพื่อช่วยให้เขากลับมาทำการได้ยินอีกครั้งโดยเขาจะต้องพักฟื้นเป็นเวลา4สัปดาห์ก่อนที่จะกลับมาพบกับแพทย์อีกครั้งเพื่อทำการติดตั้งประสาทหูเทียมให้สมบูรณ์รูเบนกลับมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้โจฟังโจรู้สึกผิดหวังที่รูเบนทำไปเช่นนั้นโจบอกว่ารูเบนลืมความสงบนิ่งที่แท้จริงของธรรมชาติไปแล้วแต่รูเบนก็บอกว่าเขามีเป้าหมายที่ต้องทำให้สำเร็จเช่นกันรูเบนได้ขอพักอยู่ที่นี่ไปอีก 3-4 สัปดาห์ก่อนที่จะกลับไปหาหมออีกครั้งแต่โจ กลัวว่าสิ่งที่รูเบนทำจะทำให้คนที่นี่เกิดความตื่นตระหนกเพราะทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้โดยปราศจากการได้ยินอย่างเป็นสุขแล้วโจจึงไม่อนุญาตให้รูเบนพักอาศัยอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไปรูเบนใช้เวลาที่ผ่านมาเพื่อรอคอยวันที่จะกลับมาได้ยินอีกครั้งและแล้วก็ถึงวันที่เขาต้องกลับไปหาหมอเขาได้รับการติดตั้งอุปกรณ์ในการช่วยฟังแต่เสียงที่ได้ยินกลับไม่ใช่เสียงที่เขาคาดหวังแม้จะได้ยินเสียงต่างๆแต่เสียงทั้งหมดก็ดูยุ่งเหยิงวุ่นวายฟังจับใจความแทบไม่ได้ลองนึกภาพเวลาเราฟังวิทยุจูนคลื่นไม่ตรงก็จะได้ยินเสียงต่างๆไม่ชัดเจนและฟังไม่ค่อยเป็นภาษามนุษย์ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเขาจะสามารถฟังได้รู้เรื่องก็ตามแต่ก็ไม่สามารถฟังสิ่งที่เครื่องช่วยฟังสังเคราะห์ออกมาได้อย่างปกติเหมือนคนทั่วไปคุณหมอได้แนะนำว่าให้เขาปรับตัวและยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นซะหลังจากนั้นรูเบนได้เดินทางไปหาลูที่บ้านเพื่อแจ้งข่าวการผ่าตัดแต่ลูออกไปทำธุระนอกบ้านพอดีคนที่ออกมาต้อนรับเขาจึงเป็นคุณพ่อของลูหลังจากนั้นเมื่อลูกลับมาที่บ้านทั้งสองคนจึงได้กลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากจากกันไปนานลูเปลี่ยนไปมากทั้งการแต่งตัวทรงผมทำให้รูเบนแปลกใจเล็กน้อยคืนนั้นที่บ้านของลูมีการจัดงานปาร์ตี้ผู้คนมากมายมารวมตัวกันที่นี่รูเบนได้ยินเสียงต่างๆที่มีแต่ความวุ่นวายและฟังไม่ได้ศัพท์เพราะเขายังคงปรับจูนตัวเองให้เข้ากับเสียงที่เครื่องสังเคราะห์ออกมาไม่ได้หลังจากนั้นเขาได้รับฟังลูร้องเพลงโดยมีพ่อของเธอเล่นเปียโนประกอบให้เพลงที่รูร้องในค่ำคืนนั้นยิ่งตอกย้ำให้รูเบนรู้สึกว่าลูเปลี่ยนไปจากเดิมที่เป็นสาวพังจากเนื้อเพลงดุเดือดฆ่าแกงกันอย่างโหดเหี้ยมกลายเป็นเพลงรักสดใสแสนบริสุทธิ์รูเบนรู้สึกว่าทุกอย่างไม่อาจกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้วไม่ว่าจะเป็นแนวเพลงการแต่งกายรวมถึงไลฟ์สไตล์ของคนรักด้วยในรุ่งเช้าวันต่อมารูเบนก็ได้ตัดสินใจออกมาจากบ้านของลูโดยที่ไม่ได้ร่ำราอะไรระหว่างทางเขาเดินทางไปเมืองเขาก็ได้ยินเสียงความวุ่นวายต่างๆผ่านอุปกรณ์การสังเคราะห์เสียงเสียงที่ฟังไม่ได้ศัพท์เสียงเหมือนคลื่นวิทยุแทรกเข้ามาตลอดเวลาเสียงแสบแหลมคมเหมือนแท่งเหล็กกระทบกันเขาเริ่มทบทวนว่านี่ใช่สิ่งที่เขาต้องการหรือไม่รูเบนจึงตัดสินใจถอดเครื่องช่วยฟังออกและวินาทีนั้นเขาก็ได้สัมผัสกับความเงียบสงบที่แท้จริงคงจะเป็นดั่งคำพูดของโจที่เคยบอกเอาไว้ว่าความเงียบสงบของธรรมชาตินั้นมันดีงามเช่นไรและรูเบนก็สามารถสัมผัสได้ถึงสิ่งนั้นและในช่วงวินาทีชีวิตต่อจากนี้ไปเขาก็ได้เริ่มต้นเป็นรูเบนคนใหม่แล้ว